สวัสดีครับ ผม Facebook ปนัยคงอยู่นะครับ 089-1818808 นะครับ เดี่ยวเชียงใหม่รถมือ 8 นะครับ วันนี้มี Mitsubishi Aero Body นะครับ ปี 2538 นะครับ CD56 CT นะครับ เป็นตัวเทอร์โบนะครับ มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม มาเรามาเริ่มด้านในกันเลยนะครับ คันนี้นะครับแผงประตูข้างขวานะครับ สวยนะครับผม ซอกสวยนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ ชัดเจนนะครับ เบาะภายในสวย คอนโซลยังดีนะครับพวงมาลัยมีที่มัดหุ้มอย่างดีนะครับ เบาะข้างขวายังสวย ข้างซ้ายก็ยังสวยนะครับ มีดิฟฟี่นะครับ มีวัดบูทนะครับ เบาะข้างหลังก็สวยนะครับ เรามาฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับผม ระบบแอร์เย็นฉ่ำนะครับ นี่นะครับ ไฟหลังคาก็ติดอยู่นะครับ ต้องลองขยับดีๆนะครับผม มาดูรอบๆตัวรถกันดีกว่านะ มา อันนี้สีสันรอบๆตัวรถนะครับ 85% นะครับ สีสันสวยนะครับ ติดฟิล์มใหม่รอบคันนะครับ ฟิล์มหน้าดำนะครับ บานหน้าเต็มนะครับผม ก็จะเป็น 60-40% นะครับ ล้อแม็กยางดีนะครับ ระบบไฟติดนะครับผม ภาษี6 69นะครับ 7 กุมภาพันธ์ 69นะครับผมสวยๆเลยนะครับ ภายในด้านซ้ายนะครับผมนะครับบังแดดก็มีครบนะครับเบาะด้านซ้ายก็สวยๆอย่างด้านซ้ายก็งามๆเลยนะครับ ซอกสันตะเข็บสวยนะครับ เป็นอาร์คชัดเจนทุกจุดนะครับนะครับผมล็อกแคปนะครับนี่นะครับผมซูไซโคนแอโรบอดี้นะครับไมเนอร์นะครับ มีครบเลย ไฟท้ายนะครับ ด้านหลังสวย นะครับ นี่นะครับผม ด้านท้าย นะครับ โดยรวมโอเคนะครับ มาดูหัวเครื่องกันเลยนะครับผม ครับ เป็นเครื่องเทอร์โบโรงงานนะครับ นี่นะครับเทอร์โบแท้นะครับ กรองดับกลิ่นนะครับผมพวงมาลัย power นะครับ ปั๊มฝาสูงนะครับรหัสเครื่อง CD6 CT นะครับCT แท้นะครับไม่ใช่ของปลอมนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ทางไกลสบายนะไม่ดันควันไม่ไหลนะครับเหยียบเป็นมาหลังติดเบาะนะครับ อันนี้เสนอขายที่ 89,000 บาทนะครับ 89,000 บาทท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ 0891818808 นะครับหรือ add ไลน์ 0891818808 นะครับ ครับ เฟซบุ๊กปนายคงอยู่นะครับสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับหายากนะครับตัวเทอร์โบแท้โรงงานนะครับ นะครับผมสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับผมอยู่ที่ตำบลหนองแยงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ นะครับมีตัวตนจริงชัดเจนขอบคุณครับผม